เอ้าอ้าย
หือ
เจ้าสิไปไส
อืมว่าสิไปนาจะเข้าเนี่ยฝนมันตก
สิไปนะ
เออ
ฝนตกแล้วเลยสิไปนะติ
แม่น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 
เจ้าสิไปเฮ็ดอีหยัง
โอ้สิไปส่องเบิ่งน้ำนี่ละว่ามันน้ำหลายปานใดฮะเทียมันล้นกันแท้นะ
เจ้าสิไปนาทงใด
โอ้บ่ไกลดอกนี่หน้าทงติดบ้านนี่ใกล้ๆนี่
ข่อยว่าละตัว เจ้านี่เนาะ
ไม่
สรรหาแต่เรื่องแต่ราว
มีหยังอีก
นาติดธงติดอยู่บ้านเฮาเนี่ยมันผ่านบ้านผู้สาวเก่าเจ้าบ่แม่นติ
เอ้า
เจ้าไปทงอื่นบ่ได้บ่เจ้าคือต้องไปแต่ทงเดียวเท่าเดี๋ยวนี้แหม
เอ้ากระทงนี่น้ำมันไหลเนาะน้ำบ้านมันไหลลงไปเขาเทียมันท่วมเขา
มันแม่นบ่เจ้ามีความคิดแอบแฝงเด้เจ้าหาแต่ข้ออ้างแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่
มันสิอ้างอีหยัง บ่ได้อ้างหยังดอก
แม่น แม่นเจ้าสิไปนะหรือเจ้าสิไปแวะบ้านผู้สาวก็ว่าผู้สาวเก่าเจ้าน่ะ
โอ้ยก็อย่าเอามาร่วมกันหลายมันก็แม่นขี่ไปหั่นน่ะมันก็ต้องผ่านบ้านผู้สาวเก่า เข้าใจอยู่ดอก เออแต่บังเอิญหน้าเฮามันก็ติดกันซะกับเขตแดนบ้านผู้สาวเก่าน่ะสิเฮ็ดจั่งใด
ก็มันติดกันนั่นล่ะ
เออก็สิบ่แม่นว่าสิคิดว่าถ้าสิไปบ่ หาเขาบ่ได้ไปดอกมันผ่านไปโดนแล้วเรื่องหมู่เนี่ยสิคิดอิหยังอีก
แล้วบัดทีนี้ข่อยสิฮู้ได้จั่งใดว่าเจ้าสิบ่เหลียวแนมเขาอยู่บ้านเขาอะ
เอ้า
เขานั่งอยู่หน้าบ้านซุมื้อเขาสิบ่เอิ้นใส่เจ้าบ่ แล้วสิให้ข่อยเสียใจ้เจ้าได้จั่งใดเอา
โอ ย อืม สิเฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะก็มันติดกันน่ะสิเฮ็ดจั่งใด
เดี๋ยว
เออ
ตอนเนี่ยข่อยกำลังคิดอยู่
เออ
ข่อยว่าข่อยสิขายนาทงนั่นออกเลย
โอ้ยขายแล้วบัด
สิขายทิม
ขายแล้วบัดนี้เราสิเฮ็ดหยังกินเออ โอ้ย
ข่อยก็เข้าใจอยู่ว่ามันเป็นมูลพ่อมูลแม่น่ะ
โอ้ย
เฮ็ดจั่งใดได้แล้วมันเป็นทางผ่านมันก็อยู่ใกล้หน้ากันข่อยเห็นแล้วข่อยรับบ่ได้ข่อยสะอิดสะเอียนแฮง
โอ้ยมันผ่านมาโดนแล้วเซาคิดเถาะ
ก็มันผ่านมาโดนมันเป็นความหลังมันเป็นอดีตก็จริงแต่ว่าเจ้าก็คิดนำเขาออมลอมออมลอมอยู่เนี่ย
อืม เอ อ ฮู้ได้จั่งใดว่าคิดเดี๋ยวนี้
บ่คิดจั่งใดแต่เจ้าไปเจ้าก็ยังไปผ่านหน้าบ้านเขาอยู่
มันบ่ได้คิดแล้ว โอ้ย โอ้ย สิบ่ผ่านเฮ็ดจั่งใดเนาะก็มันก็แดนติดกันอยู่หั้นมันก็ต้องผ่าน เออไปเป่งน้ำไปเบิ่งนาไปไถนา เขาก็นั่งอยู่หั้นมันก็เหลียวเห็นกันมันก็คุยกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เออ
เป็นเรื่องธรรมดามันบ่แม่น
โอ้ย
คันคุยกับผู้อื่นข่อยก็สิบ่ว่าดอกกับผู้สาวเก่านี่ติ
เอ้าบัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอ้า
เฮ็ดจั่งใดเดี๋ยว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 เจ้าก่อนเจ้าสิไปเจ้าอย่าฟ้าวไป
เออ
รอข่อยแป๊บหนึ่ง
มีหยังอีกบัดนี้
เอา นี่
ฮะ
ไป
มีหยังอีก
ข่อยเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้เจ้า
เอ้า เฮ็ดหยังเนี่ย
ใส่วิกใส่วิก ใส่แว่นตาพร้อมเออ เอา
เอา
ไปได้บัดยามเขาเห็นเขาค่อยจำเจ้าบ่ได้
โอ้โห
เขาค่อยบ่ได้เอิ้นใส่
โอ้ ใส่ใส่จังซี่บ่อยากบ่ย้านอยากอายคนบ่
บ่บ่บ่อยากอายแล้วว่าแต่เขาจำบ่ได้ไปเลย
โอ้ย เงิดคักหลาย เฮ็ดเลยเฮ็ดไปทั่วเนาะ ไปยังเสียไปยามเออไปยังเสียไปหน้าสิไป เบิ่งน้ำเบิ่งในโอ้ยแล้วเที่ยเขาเจ้าอยู่ทงใกล้ๆกันเขาสิบ่หัวขวนติ
โอ้ยผู้ใดสิไปหัวขวานเจ้าดอกไปไปไปอีฟ้าไป
โอ้ย
ฟ้าไปแล้วฟ้ากลับมาพร้อม
แต่ละมื้อแต่ละเว้นน่ะจะเฮ็ดหยังบ่ซะ เฮ้ย เออ